สวัสดีครับ สุชาติสวนพูนเพชรเพชรเป็นล้าน สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมทุเรียนสวนพูนเพชรทุเรียนออนไลน์นะครับ เรียนรู้เรื่องทุเรียนนะครับ แต่ละช่วงจังหวะนะครับ ต้นเบอร์ 9 แถว แถวอะไรเนาะเดี๋ยวดูก่อน แถว G นะครับ แถว G นะครับ ลูกนี้ก็ไซส์ เท่าหัวแม่มือนะครับ ผมไล่ซอยออกแล้วนะครับ มันเยอะนะครับ มันก็โตช้านะครับ ในเรื่องของการจัดการ ผมก็เลยมาจัดการมันซะนะครับ วิธีเจาะจงรายละเอียดนะครับ ก็คือ แวบแรกที่มองเข้าไปในกลุ่มของลูกมันเนี่ย ท่านมองหาไอ้ลูกที่งอก่อนหนึ่งนะ งอที่สุดนะครับ กวาดลูกงอให้หมด เสร็จแล้วในพวงนั้นน่ะ มันจะต้องเลี้ยงหลอดเดียวนะครับ ก็วิธีการดูก็คืออย่างนี้ นะ หงายมานี่ หงายมาอย่างนี้ แล้วท่าน ไม่โฟกัสเลย แล้วท่านก็ดูว่าไอ้ตรงตุ่มเนี่ย มันได้ตรงกลาง มากแค่ไหน เนี่ยผมอาศัยอย่างนี้ถ้ามันแป้วมาก ตัวไหนตัวหนึ่งเนี่ยกว่าเพื่อน ก็เด็ดออกเลยนะครับ ให้มันเหลือยอดเดียวนะครับ เดี๋ยวไอ้ตัวนี้ให้มันโตอีกหน่อยหนึ่ง นะครับเนี่ยหงายออกขึ้นมาดูเนี่ย มันจะได้ center พอดีในตุ่มกลางนั่นนะ อย่างเงี้ยหายไปเนี่ยตรงนี้เห็นไหม เนี่ยตัวนี้ก็ หายไปนะครับ นี่ ดูตุ่มกลางนะครับเห็นไหม วิธีการคัดสรรนะครับ เอาตัวที่ตรงที่สุดในโลก <laughs> นะครับ ผมทำอย่างนี้ เราก็จะได้ลูกสวยๆนะครับ วันนี้ ก็เลยมา งานที่มาทำก็คือตัวนี้แหละครับเนี่ย มันติดเยอะนะครับ รุ่นนี้จะติดเยอะนี่ ทีนี้เราก็ต้องมา จัดการมันนะครับ อันนี้ยังไม่ทำเนาะ ก็มาคัดสรรนี้ครับไม่งั้นมันจะโตช้านะครับ อย่าปล่อยให้ เราช่วยมันนะครับ เราต้องช่วยงานนิดนึงนะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ ผมบอกแล้วนะครับ ผมบอกทุกครั้ง ทำสวนก็ต้องจัดการให้มัน ต้องจัดการเป็นผู้จัดการก็ต้องจัดการ อันนี้ ต้องดูด้วยนะครับว่า รุ่นไหนน้องก็ เอาออกไปเลยนะครับ ให้มันอยู่ในรุ่นเดียวกันนะครับเห็นไหม งอเปรี้ยวๆเนี่ย คัดสรรให้เหลือไว้ประมาณเอาขี้เหร่ออกก่อนให้เกลี้ยงนะครับ ข้างบนก็เหลือนะครับข้างบนก็ยังไม่ได้ทำนะครับเดี๋ยวไปจ่ายค่าไฟก่อนนะครับ ไปจ่ายค่าไฟก่อนเดี๋ยวจะมาขึ้นซอยต้นนี้นะครับวันนี้จะเก็บต้นนี้ เก็บลูก งอนะครับเท่าหัวแม่มือนะครับ ถ้าใคร ก็คือเท่ากับไข่นกกระทาเนาะ ถ้าว่ากันในศัพท์ของทุเรียนนะครับ แต่ผมก็เทียบโดยมือผม นี่ นิ้วก้อย นิ้วก้อยนิ้วหักด้วยนะรถชน <laughs> หักสองนิ้วเลย นี่นิ้วก้อย นิ้วหัวแม่มือ นะ แต่งเท่าหัวแม่มือนะครับหรือเท่าไข่นกกระทานะครับแต่งให้มัน คัดเกรดคัดให้มัน เอาไอ้ตัวขี้เหร่ออกเอาไอ้ตัวบิดนะครับ เนี่ยคือการจัดการนะครับ เดี๋ยวเขาจะโตเร็วนะครับ วันนี้วันที่1นะครับวันแรงงานด้วยนะครับผมไม่ใช้แรงงานผมไม่ไปพักนะครับเพราะว่าผมไม่มีเวลาพัก ทำสวนไม่พักไม่ได้นะครับ เนี่ยอาจจัดการยังไงนะครับนี่ลูกนี้นะครับ นี่งออย่างเงี้ยเอาออกนะครับ อย่างนี้ด้วย นี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวตอนซอยจะมาขึ้นต้นแล้วถ่ายให้ดูนะครับ ถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะไป ทานข้าว เดี๋ยวดูทำให้ดูกิ่งหนึ่งก่อนเนี่ยฮะกอง นี่ครับมาเรียงมาเรียงให้ดูดีกว่าว่าผมแต่งแบบไหน นี่ เพื่อได้เห็นภาพนะครับ ถ้าคนบางคนเสียดายโอเคครับเสียดายมันจะโตช้าลูกแดงนะครับถ้าลูกเยอะ ถ้าติดเยอะๆเนี่ยลูกจะแดงนะครับอาหารไม่พอ นี่อันนี้ไซส์เล็ก มาเรียงให้ดู คลิปไปก็ วนไปวนมาอยู่แถวนี้แหละครับคลิปผม อันนี้จะเป็นรุ่น น่าจะเป็นรุ่น เชือก เหลืองน่าจะเป็นเชือกเหลืองนะครับเนี่ยรุ่นนี้ รุ่นเชือกเหลือง3รุ่น4รุ่น4รุ่นรุ่นสุดท้ายจะเป็นเชือกม่วง เจอน้ำเยอะๆก็ร่วงไปเป็นแถบเหมือนกันนะ นี่เห็นไหม เนี่ยตัวนี้กลมเหมือนกันแต่ว่ามันอยู่ในกองสวยก็เลยเอาออกนะครับเห็นไหมตุ่มดำตรงหางแย้ไหมเนี่ยมองให้มัน ได้ตรงกลางมากที่สุดนะครับถ้าตัวไหนแบ้ว ในการคัดว่าเฮ้ยมันสูสีกันเนี่ย แล้วก็เอาไอ้ตัวไหนที่มันแบ้วกว่าเอาออกแต่ว่าถ้าสวนไหนสวย ก็มองเจาะลงไปอีกว่าไอ้ลูกทั้งพวงนั้นมันสวยทั้งหมด ก็ต้องดูนะครับว่าเฮ้ยมันต้องมีลูกตึงนะที่มัน ขาดคุณสมบัติไปอาจจะดูช่วงบนนี้ อาจจะดูช่วงบนนี้ อาจจะ แป้วไปอะไรเงี้ย เนี่ยวิธีการคัดสรรนะครับ เพื่อให้ได้ทุเรียน ที่ทรงสวยแล้วได้คุณภาพนะครับ ตามที่ตลาดต้องการนะครับ อันนี้ คือรายละเอียดปลีกย่อยที่ต้องทำนะครับที่สวนทุเรียนต้องทำเห็นไหม คือถ้าใช้มือเด็ดมันจะเด็ดง่ายแป๊ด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  ถ้าใช้ตะขอเนี่ยมันต้อง ช้า ต้องใส่ถุงมือนะครับแป๊ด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 เด็ดลงมาเลยเดี๋ยวไอ้ตัวข้อนี่มันก็จะดีดของมันเอง เด็ดเด็ดเด็ดเงี้ยเด็ดเด็ดเลยตัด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 เนี่ยแล้วก็พ่นยารานะครับ คัดสรรมานะครับ ถ้าอยากได้ทุเรียนสวยแต่ว่าท่านมีน้อยก็ไม่เป็นไรนะครับเอาไว้ขาย ถ้าเอาผมจะเอาไว้ขายก็คงจะลูกละกิโล2 กิโลเนี่ย ก็ขาดโอกาสนะครับเพื่อจะไปส่งเสริมให้กับตัวอื่นๆนะครับในสวน จะไซส์ไม่ค่อยเท่ากันนะครับ ถ้าเราทำอย่างนี้ไซส์มันจะใกล้เคียงกันทั้งแปลงมันจะดูสวย จะได้ราคานะครับอันนี้คือเทคนิควิธีการ อย่างกิ่งนี้นะครับ เดี๋ยวมาคัดสรรให้ดูมาดูเป็นโปรเจกต์อันหนึ่งนะครับอันนี้ร่วงไปแล้ว อย่างนี้นะครับ ในช่อหนึ่งอย่างเงี้ย เนี่ยตัวนี้เห็นไหมเนี่ยตัวนี้งอเนี่ยเห็นไหม แล้วก็เด็ดออก ดูก่อนดูองค์รวมก่อนนะ เนี่ยดูยกตูดมาดูเห็นไหม ในจำนวน center ที่เขา มีลูกนี้กับลูกนี้เนี่ยที่ไม่สวยนะครับก็จัดการเลย เห็นไหม นี่แค่นี้เขาก็จะใหญ่แล้วนะครับ แต่จริงๆก็เดี๋ยวมาคัดอีกทีให้มันใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่ง ให้มันใหญ่เท่าไข่กัน ก็มาคัดอีกทีหนึ่งว่าไอ้ตัวนี้แต่ได้เปรียบก็คือให้มัน ท่อน้ำลงมานี้ มันจะได้เปรียบกับตัวนี้กว่าอันนี้มันแงะไปทางนู้น แล้วก็ตรวจดูเช็คดูเพี้ยแป้งนะครับตามที่เราฉีด ไปนะครับมา ดูช่อนี้นะครับ คลำๆก่อนแล้วก็ เห็นไหมครับ เนี่ยตัวนี้เล็กกว่าเห็นไหม เล็กกว่าตัวนี้เล็กกว่า ก็ คลิกเลยนี่จะได้ลูกสวยไป อันนี้ก็งอเนี่ยตัวนี้งอ ดูด้วยสายตามองแป๊บหนึ่งก็รู้แล้วนะครับ มองก่อนพิจารณาก่อนเพราะว่า <laughs> ถ้าไปเด็ดมันก็เอ้ยลูกสวยประมาณนี้เนี่ยเขาแป้วข้างหนึ่งนี่มันนี่ เห็นไหมครับ แป้ว มันแฟบไปตรงนี้นี่ ตรงนี้มันบวมตึงๆสวยงามเห็นไหม นี่นะ หางแย่เขาบอกเอาหางตัวนี้ออกมันจะ ป่องสวยเขาว่านะ ไม่รู้จริงหรือเปล่า ถ้าเด็ดมันก็จะเป็นแผลแล้ว ลองดูเนี่ยลองดูต้นที่9เนี่ย เขาจะป่องดีเหมือนตัดสายสะดือหรือเปล่าไม่เขาว่า <laughs> ลองดูนะครับทั้งหมดนี้ ถ้ามันสวยก็ทำเอาเนี่ยเด็ดนะ พี่ชายผมบอก <laughs> ไม่รู้จริงหรือเปล่า เนี่ยเอา ตัวนี้ก็ต้องเอาให้เหลือ2อันนี้แป้วไปเดี๋ยว เนี่ยเล็ก เอาตัวงอที่สุดออกก่อนนะ นี่ อันนี้เล็กกว่าช่อหนึ่ง อันนี้เบี้ยวบิดข้างหนึ่งเห็นไหม นี่เล็กกว่า เล็กกว่าแล้วก็ พอแฟบ อันนี้บิดเห็นไหมไม่ได้ center ไหมมันแฟบไปข้างหนึ่งมันแฟบตรงนี้ ก็เอาออก พอแล้วพอก่อน นะ เอาแค่นี้ก่อน เนี่ยก็จะได้รูปทรงสวยแล้วก็เด็ดหางออกหน่อยนึง นี่แหละครับมาพิจารณาดูว่ามัน แฟบไหมมัน รีบไหมอะไรเงี้ย ทีนี้ขั้นตอนนี้มันก็จะสำคัญ มันจะโตเร็ว อ้าวเห็นไหมได้สวยแล้ว เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ นะข้างบนอีกเยอะเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอันนี้เอามากิ่งนี้ด้วยแล้วกัน กิ่งประมาณนี้ อันนี้ก็บีบ แงะอย่างนี้ก็เอาออก ดูก่อนอันไหนสวยอันไหนไม่สวย อันนี้เบี้ยวก่อนเอาเบี้ยวก่อนดีกว่า เอาหลุดแล้ว นี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พอแล้ว อ้าว วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวจะมาถ่ายช็อต2ให้ดูอีกทีหนึ่ง พบกันคลิปหน้านะครับ bye bye ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกกำลังใจ นะครับ ขอบคุณ คนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศมีครอบครัวที่ต่างประเทศนะครับเป็นกำลังใจทุกคนนะครับสู้ๆไปด้วยกัน bye bye เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ